อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ชัดเจน อักบอนลาฮอร์เผยปัจจัยสำคัญที่แมดดิสันจะไม่ซบสเปอร์ซัมเมอร์นี้ กาเบรียล อักบอนลาฮอร์อดีตกองหน้าแอสตันวิลล่าเชื่อว่าเจมส์แมดดิสันกองกลางคนสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้ไม่อยากย้ายไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อน ก่อนหน้านี้เดอะเทเลกราฟสื่อชั้นนำเมืองผู้ดีระบุสเปอร์ติดตามฟอร์มการเล่นของแมดดิสันมานานแล้ว โดยมองว่าดาวเตะวัย 26 มีคุณสมบัติครบถ้วนในการเข้ามาเป็นคนบัญชาเกมแดนกลางให้กับทีมในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามอักบอลฮอร์มองว่าแมดดิสันจะเลือกย้ายไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมากกว่าสเปอร์ เหตุเพราะสาลิกาดงได้ไปเตะถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ส่วนตัวแล้วผมมองว่านักเตะคงไม่อยากย้ายไปสเปอร์ สเปอร์มีโอกาสได้เล่นแค่ยูโรปาลีกสำหรับผมแล้วเลสเตอร์จะตกชั้นไม่ว่าจะยังไงก็ตามเจมส์แมดดิสันจะย้ายออกจากทีม เขาจะย้ายไปนิวคาสเซิลหรือสเปอร์นะเหรอเขาจะย้ายไปนิวคาสเซิลพวกเขามีแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขามีโปรเจกต์และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสเปอร์จะดึงดูดนักเตะที่พวกเขาต้องการได้หรือไม่ ทั้งนี้นิวคาสเซิลยังไม่การันตีไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า โดยตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 3 ของตาราง เก็บไปแล้ว 65 แต้มจาก 34 นัด มีแต้มเหนือลิเวอร์พูลทีมอันดับ 5 อยู่ 3 แต้ม แต่แข่งน้อยกว่าหงแดง 1 นัด ขณะที่สเปอร์รั้งอันดับ 6 ของตาราง มี 57 คะแนนจาก 35 นัด นิวคาสเซิลเตรียมหัวล่าตัวแมดดิสันร่วมทัพซัมเมอร์นี้ สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตกเป็นข่าว เตรียมกำลังมาล่าตัวเจมส์แมดดิสันเพลย์เมคเกอร์ของเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าเลสเตอร์ต้องจำใจปล่อยเจมส์แมดดิสันกองกลางคนสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อให้พวกเขาจะรอดจากการตกชั้นก็ตาม เป็นที่เชื่อกันว่าเลสเตอร์อยากได้เงินสักประมาณ 45-60 ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของแข้งวัย 26 โดยปัจจุบันแมดดิสันยังเหลือสัญญากับเลสเตอร์จนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2024 สำหรับทีมที่เคยมีข่าวว่าอยากได้เข้าไปร่วมทัพเช่นแมนยูไนเต็ด นิวคาสเซิล หรือสเปอร์เป็นต้น ล่าสุดเดอะเทเลกราฟได้ออกมารายงาน โดยอ้างอิงจากแหล่งข่าวว่านิวคาสเซิลจะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าแมดดิสันเมื่อจบฤดูกาล แต่จะพยายามตื้อให้ดีลเป็นจริงก็ต่อเมื่อนักเตะส่งสัญญาณอยากย้ายมาร่วมทีม รายงานระบุเพิ่มเติมว่าหนึ่งในแนวทางหลักสำหรับนโยบายเสริมทัพของสาลิกาดงคือ การเซ็นนักเตะที่อยากเล่นให้กับพวกเขาจริงๆ เนื่องจากไม่ต้องการแข้งใหม่ที่พอย้ายมาแล้วกลับไม่ทุ่มเทให้ทีมแบบเต็มที่ เป็นที่เชื่อกันว่าแมดดิสันเป็นนักเตะที่เอ็ดดี้ฮาวหมายตามมาอย่างยาวนาน และฝ่ายเสริมทัพของพวกเขาเชื่อว่าแมดดิสันคือนักเตะที่นิวคาสเซิลต้องการเพื่อให้สโมสรก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ราอูล คิมิเนสและเดียโก้ คอสตาสองกองหน้าตัวเก่าของวูฟแฮมตันกำลังเผชิญอนาคตที่ไม่แน่นอนหลังจบซีซั่นนี้ สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าวูฟวางแผนยกเครื่องทีมใหม่ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ และในจำนวนนักเตะที่จะหมดอนาคตมีคิมิเนสและคอสตาสองกองหน้ารวมอยู่ด้วย คิมิเนสวัย 32 ที่เป็นขวัญใจแฟนบอลวูฟนับตั้งแต่ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดแต่สถานการณ์ปัจจุบันไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองมานานแล้ว และไม่มีชื่ออยู่ใน matchday ของจูเลนเลเปเตกีนับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมา อย่างไรก็ตามกองหน้าทีมชาติเม็กซิโกยังเหลือสัญญาอยู่ในถิ่นโมรินิโออีก1ปี คาดว่าสโมสรจะพยายามขายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ หรือไม่ก็ต้องยอมปล่อยตัวฟรี ขณะที่คอสตาวัย 34 ย้ายมาด้วยสัญญาระยะสั้นจนจบฤดูกาลนี้เท่านั้น และสโมสรไม่น่าจะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับอดีตศูนย์หน้าเชลซีรายนี้อีกแล้ว วูฟแฮมตันยังคงจัดการอนาคตกับนักเตะอีกหลายคน หลังรับประกันการอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกได้แล้ว ในจำนวนนั้นอารามาตาโอเล่กับชัวมูตินโญ่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบมิถุนายนนี้ ด้านดูเบนเนเวสที่สัญญาเข้าสู่ปีสุดท้าย สโมสรก็เร่งดำเนินการต่อสัญญาฉบับใหม่อยู่